กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการบันเทิง ห้า หน้าหนึ่งครับผมเรื่องราวที่ Boy จะนำเสนอตอนนี้นะครับก็คือจะพูดถึงคนคนหนึ่งคุณ
อืมใคร
ที่ตอนนี้เนี่ยอยู่เกือบทุกรายการของ Workpoint นะฮะไม่ว่าจะเป็นรายการตลกหกฉากชิงร้อยชิงล้านอ่าระระเบิดเถิดเทิงลั่นทุ่ง
เขาคือใคร
และยังมีอีกหลายชื่อลุงพันธ์ ลุงพันธ์ที่ผมก็ร่วมงานด้วยเหมือนกันครับแต่ใครจะรู้ว่าลุงพันธ์ที่ผมพูดถึงเนี่ยเคยเป็นเบื้องหลังมาก่อน
อืม ค่ะ
วันนี้ผมมีเรื่องราวเข้ามานำเสนอไปชมครับ
เออ
ใจเย็นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ กรุณารับประคตครับ อัญเชิญคันโยกกลับมาจำพรรษาที่ศูนย์ครับ อาราธนามือขวากดไปที่ปุ่มสีแดงเพื่อแผ่เมตตาไปที่จอเรดาร์
โยม เอาคำธรรมดาเหอะ ตอนนี้เครื่องบินใกล้มรณภาพแล้วโยม
ลันล้าลันล้าคนเบื้องหลังมาอยู่เบื้องหน้า เป็นใครก็มีแต่เกิดค่ะ เพราะงานเนี้ยเสียตาปัญญาขอดันสุดแรงเกิด <laughs> เรียกได้ว่ากะเอาดังเหมือนแก๊งสามชาติเลยใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะตาหันว่ากว่าจะมาตรงนี้ได้ อยากรู้จังลุงพันธุ์ทำอะไรมาก่อนล่ะคะ
สวัสดีครับ ผมพันธุ์พลุแตกนะครับแหมคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ จริงๆผมเมื่อก่อนก็ทำเบื้องหลังมาก่อนนะครับ เป็นครีเอทีฟรายการที่บริษัท Workpoint นะครับ ก็เขียนบทระเบิดเถิดเทิงนะครับ แล้วก็ทำโอ้หลายรายการครับเวทีทองเยอะแยะมากมายครับแม่หลายคนสงสัยว่าทำไมคนเบื้องหลังถึงมาอยู่เบื้องหน้าได้ อย่างอย่างผมเนี่ยพันธุ์พลุแตกเนี่ยก็ได้รับโอกาส จากอ่าเรียกว่าคุณปัญญาคุณภาพแล้วก็บางทีในทีมงานเองที่เขาทำงานเนี่ยเขาเอ๊ะ ไหนเป็นเบื้องหลังแล้วลองเล่นได้บางทีตัวขาด หรือว่านักแสดงไม่มีก็ให้ลองเล่นดู พอเล่นได้ก็เอ๊ะเออไอ้นี่มันก็เป็นนักแสดงที่ที่ที่ดีได้นะเป็นนักแสดงที่แบบว่าเข้าใจมุกตลก เข้าใจทางเล่นของตลกเป็นนักแสดงได้เขาก็เลยมีการผลักดันก็เลยมีการสนับสนุนเกิดขึ้น ผมก็เลยกลายเป็นพันธุ์ผู้แตกเหมือนที่คุณปัญญาให้ชื่อว่าพันธุ์ผู้แตก จนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ
ว้าวว้าวนี่แหละค่ะ อีกหนึ่งคนบันเทิงคุณภาพ ถ้าจะให้ดีพี่ Boy ขาช่วยการันตีด้วยสิคะ ในฐานะได้เคยร่วมงานกับลุงพันธ์มาหลายปี
พี่พันธ์นี่เขาหามากนะคุณ
เธอทำไมเรียกเขาลุงพันธุ์เขาไม่แก่เลย
ก็ไปเรียกอย่างนั้นแหละจริงๆก็คือพันธุ์ผู้แตกแหละพี่พันธ์อายุสามสิบเจ็ดเองคุณ
เออ ถูก
อายุพอๆกับพี่โหน่งเลย
เออ
นะฮะก็ก็สนุกดีเขาเป็นคนเก่งนะคนนี้นะเรื่องของเรื่องครีเอทีฟเรื่องของบท dialogue เนี่ย
<laughs> แก่ ตลก ความคิดนะอืม
เก่งมากคุณ
อืม
เนี่ยจะมาคนต่อไปของ Workpoint
เอาล่ะก็เป็นเด็กปั้นคนใหม่ของ
อ่ะ
Workpoint ละกันนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วขอขอบคุณเสื้อผ้าจาก
อืม
เอฟ คิว แอนด์ แอล ค่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอกับรายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่ง
บันเทิงห้าหน้าหนึ่งได้ครับสำหรับนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ส่งให้ใจเธอและฉัน จะต้องลุกขึ้นได้อีกครั้ง
ส่งแสงขึ้นมาอีกครั้ง ส่งให้ใจเธอและฉัน